สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ประโยชน์และโทษอันพึงเกิดจากการใช้แอสไพริน ท่านผู้ชมครับ ในการที่คนเราใช้แอสไพรินเป็นบางครั้งบางครานั้น เช่นใช้เพื่อรักษาอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ จะไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อใดก็ตามที่เราใช้เป็นประจำ มันสามารถก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ ท่านผู้ชมครับ ในการใช้แอสไพรินมีประโยชน์และโทษที่เราทุกคนควรทราบเอาไว้ ประการที่หนึ่ง ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐอเมริกา เขาไม่เคยยอมรับเลยว่าการใช้แอสไพรินเพื่อปกป้อง คนไม่เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจและสมองถูกทำลายจากขาดเลือดนั้น เป็นวิธีการที่ถูกต้อง และมีแพทย์เป็นจำนวนไม่น้อยที่สั่งให้คนเราเนี่ย ที่ไม่มีสุไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจใช้แอสไพรินเพื่อป้องกันโรคหัวใจ จนก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมา เช่นทำให้มีเลือดออก ดังนั้นสมาคมโรคหัวใจและวิทยาลัยโรคหัวใจในสหรัฐอเมริกาเขาจึงแนะนำว่าคนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่ำต่อการเกิดโรคหัวใจไม่ควรใช้แอสไพริน ประการที่สอง ในการใช้แอสไพรินในขนาดต่ำๆเป็นเวลาติดต่อกันนั้น มันสามารถก่อให้เกิดผลเสียขึ้นมาได้ นะครับด้วยการทำให้เลือดออกภายในกระเพาะหรือ ภายในสมอง ประการที่สามการใช้สแตตินซึ่งเป็นยาลดไขมันในกระแสเลือด จะมีผลดีกว่าการใช้แอสไพรินเพื่อปกป้อง ร่างกายของคนเราไม่ให้เกิดโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด โดยมีรายงานออกมาว่าการใช้สแตตินนั้นสามารถลดอัตราการตายจากโรคหัวใจได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประการที่สี่นะครับ ในการใช้แอสไพรินในขนาดต่ำๆในกลุ่มคน ที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจเช่นเคยมีประวัติว่ามีโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือดมาก่อน การใช้แอสไพรินในลักษณะดังกล่าวจะได้ผลดี ต่อการป้องกันไม่ให้เกิดโรคขึ้นได้อีก ประการที่ห้าเกี่ยวกับอายุของคนที่ใช้แอสไพริน ปรากฏว่าในกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และเส้นเลือด หรือเคยเกิดมาก่อน คนที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้ผลประโยชน์ได้สูงสุด สำหรับคนที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปี หรือสูงกว่า เจ็ดสิบ ปี ถ้า มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดในระดับต่ำ จะได้รับโทษมากกว่าประโยชน์ ประการที่หก การใช้แอสไพรินร่วมกับยาชนิดอื่น เช่นยากลุ่มเอนเซด มันจะทำให้คนผู้นั้นมีอันตรายจากการมีเลือดออกภายในได้สูง ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ